อย่าฝ่าเลยเด้อทางนั้น อย่าฝ่าเลยเด้อ
กำลังงามกำลัง
ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
หมู่บ้านเป็นรอยได้เห็ดเผิงหวานมาหน่อยๆมื้อนี้มื้อนี้มาลอยเห็ดเผิงอยู่ที่เก่าแต่พี่น้องแต่เป็นเห็ดเผิงขมเด้อครับมื้อนี้
โอ้ยผมผม
เจอกันอยู่ป่า เขต เขตเอ้าไม่เขตจังหวัดสุรินทร์นะเนาะ
จากเขตจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
แม่นครับผมเขตจังหวัดสุรินทร์เมื่อคืน
แต่กลับบ่ใกล้บ้านเจ้าจิมหรอกค่ะเพราะว่าบ้านเจ้าจิมอยู่ติดเขตสุรินทร์เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ค่ะเป็นลำชีกัน
ติด เออ
ฝั่งสุรินทร์ฝั่งบุรีรัมย์ค่ะ
บ้านเจ้ากิมนี่ติดถึงอำเภอจอมพระติดถึงอำเภอกระสัง
จ้ะ
ไปได้หลายอำเภอครับติดฮอดอำเภอเมืองสุรินทร์พร้อม
อยู่สุดเขต แต่ส่วนมากก็สิไปทางสุรินทร์ค่ะคันไปเมืองค่ะพี่น้องบุรีรัมย์คือน้อยนักน้อยหนาเพราะว่าใกล้ค่ะ
แม่นครับผม เมื่อคืนนี่เป็นนิมิตหมายอันดีแห้งพี่น้องฝนกระหน่ำมาบักอย่างคักเลยทั้งลมทั้งฝน ขอบคุณท้องฟ้าขอบคุณเทวดาด้วยครับที่มอบสิ่งดีๆมาให้ไปพี่น้องมื้อนี้ เก็บเห็ดเผิงขมกันด้วยพี่น้องมื้อนี้ ไปพี่น้องเก็บแล้วกันเลยครับ อ่าเอาเอากวน จุ่มๆหน่อยๆเนี่ยเอากวนแหละพี่น้องมื้อนี้ นี่
เอาแต่จุ่มเพราะเอาได้ค่ะพี่น้อง
เอาแต่จุ่มอะไรเด้อครับ เห็ดเผิงขมเห็ดเผิงขมกระเสียบเด้อพี่น้อง นี่ทั้งพี่
บ่ได้หาแนวห้องกับตาเนาะเพราะว่า
นี่กับพี่ห้อง พี่เดียนี่ ช่ำนี้กำลังพอดีพี่น้อง บอกบอกคือว่าหน่อยเด้อครับตัวนี้
จ้ะส่ำนี้กำลัง เสียพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ผมเก็บหมู่บ้านเลยครับ สาวนิดมากับสาวนิดเด้อพี่น้องอีสานพาลุย พวกผมก็ชอบไปนำกันตลอดครับผม
จ้ะ
เสียงเบาเกี่ยวๆคือนกขุนทองใช่ไหม
ตัวนี้เอาบ่เอาไว้เอา
เอาไว้เอาแล้วแต่แล้วแต่เอาไว้ก็ได้
เอาไว้เอาหน่อยเลยวะ
พี่เอาพี่ยกยกงาใหม่ออก พี่เออพี่พี่ทางกินมึงละป้าด เชื่อเห็ดแม่จะคักอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่
ว้าเบิ่งเชื่อเห็ดเท่าจริงเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อืมลูกหน่อยนะ
เชื่อเห็ดหน่อยๆไม่ไรครับ
อืม ลูกหน่อยพี่น้องโอ้
เก็บเลยเก็บเลย
สวยมากเลยตัวนี้
อย่าฝ่าวเลยเด้อทางนั้น
<laughs>
อย่าฝ่าวเลยเด้อ
นี่ค่ะ
งามเลยพี่น้อง
งามๆเลยจ้ะ
เก็บจังได้สิเบิดพี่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 แล้วพี่ เฉพาะโต๊ะได้เด้อครับผม มาเลยจ้ามาเลยมาเลย
มามามา
บ่เคยห่วงตัว
หน่อยแห้ง ก็เลือกเอา
พอมึงพอมึง เดินหาแต่พอมึงเด้เสานิด เออบ้างกับตาใส่เห็ด พอมึงพอมึง เบิ่งเอาเลยพุ่นพุ่นเห็นบ่ หัวซองซึบลืบอยู่พุ่น
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
เก็บเลยเก็บเลย เฮ้ยพี่ละตัวนี้งามเนาะ
นี่นี่ตัวนี้
ฉันนี้กำลังงามเลยพี่น้อง
นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังงามกำลัง แสบๆเลยค่ะนี่
ไม้นี่เด้อพี่น้องที่ชาวจีนมาเก็บปีกายครับผม เบิดแล้วบ่ บ่ได้หาแนวห้องตะกาเนาะ ฉันนี่แล้วกำลังกรุบกรุบ
ตัวนี้ขาอ้วนๆ
ฉันนี่กำลังกรุบกรุบกรอบเลยครับ
ตัวใดพอเอาจังเขาเอาเด้อค่ะพี่น้อง หน่อยเอาไว้ก่อนค่ะ เขาถือน้ำนี่เขาใหญ่ไว้อยู่แล้ว
เอาบ่อนเหยื่อเชื่อเห็ดลายครับ โอ้โหเชื่อเห็ดเลย มันจะเชื่อเห็ดหน่อยเต็มเลย
นี่เพิง รอบนี้คือสิออกทั่วป่าเลยเนาะ
แมน
ฝนแห้งค่ะ อืม
อวบเลยพี่น้องดู หมูนี่จุ้มใหญ่เด้อครับ ดอกอวบดอกใหญ่
ก้อยพี่น้อง
เห็ดขม
ตุ่มให้เขา ลดความขมลงจังหน่อยเขาก็
เอาได้บ่มัน หน่อยพอดบ่พี่
หน่อยหน่อยก็เอาไว้ค่ะ
พี่มาพี่มาพี่ เห็ดนี่มีแต่รุ่นเดียวเด้อครับ
เอาไว้ก่อน
พี่ นี่คือตะดอกไงเขาได้พี่น้อง
ลงหน่อยบ่เอาเด้อจ้ะ
เอาบ่ได้
เอาตัวเอาได้นะพี่น้อง หาเห็ดขมบ่ เออเออ สามจุ่ม อือ
ขาอวบๆเลยพี่น้อง
ขาอวบ
เสียแต่บ่หวาน <laughs> เสียแต่บ่หวานนะครับใช่ละเห็นอยู่นี่ดอกหนึงพวกนึง ดี
กำลังออกพี่น้อง
เห็ดขมนี่เขาสิชอบออกน้ำต้นกระถินก็ออกเด้อครับต้นกระถินนรงค์ ต้นหว้าเนาะ
ใช่ไหมลูก พ่อเอาเด็ก
ส่วนนี้กำลังกึดๆ
กำลังออกเนาะพี่น้อง นี่เจาะ
เกิดมาก็เธอแม่กระจอล่ะ
เออกันว่าขมเขาก็คือเจาะแม่งก็ได้เขาบ่ขมเนาะ
อึดอาหารที่เข้านี่แหละ
<laughs>
สนิกำลังสนิกำลังงามเลยเนาะ
ดอกซ้ำนี่กำลัง งามซ้ำนี่เก็บได้แล้ว อืม อืมได้แต่รุ่นนี้แล้วค่ะพี่น้อง นี่ดอกสำนีนะ
กำลังพอดีเนาะ
กำลังพอดี ชุบเออ
ดอกนี้หน่อยหลายหลายเลยพี่น้อง
เอ้ยจุ่มกันอยู่กอเดียว
นี่หน่อย หน่อยแห้ง
อือ
หน่อยหลาย
นี่แม่
จุ่ม
นี่แม่พี่น้องมึง
ถ้าใหญ่มากเป็นกวดเลยเด่น
เป็นกอเป็นกออยู่
หลายครับ เนี่ยเหยื่อนี่หน่อยบ่เต็มเลยนี่แถวๆนี่แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่
อืมแต่ลูกเขา
หน่อยนี่ดินี่
เอาบ่ได้
เอาลงใต้นี่
ตัวนี้เอาไว้ไปเอาไว้แห้ง นี่สำนีของนี่ สำนีเอาได้จ้ะพี่น้องกำลังแสบๆเลยค่ะ ถือผล
ฝนก็แห้งแห้งเลยเมื่อคืนพี่น้อง
อุ้ยบักเล็บแมวเออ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 
น้ำเล็บเนี่ยปากดีใช่ด้วย
น้ำเล็บแมว กินกับอันนี้เนาะ
กินกันยัง กับบักฮุง
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแล้วก็ หวานใส่เลยค่ะ <laughs> หวานใส่ถาดเลย
โอ้ยยุงกับตอมหูมุงมุงมุงอยู่ ฝนตกแล้วก็ยุงลาย
อืม
เดี๋ยวจะสิซูมให้พี่น้องเบิ่งด้วยครับ อู้
หลวง
ยังไงเลยพี่น้องเดี๋ยว โอ้ ผมมาห้างนี่ใหญ่แห้งได้ครับนี่
เห็นบ่มันยับยับยับ
เออมันเห็นคน ใหญ่แห้งพี่น้องอู้ผมว่า เส้นผ่าสุดกลางประมาณเมตรหนึ่งได้ครับนี่ ว่าใหญ่แห้งอีหลี นี่เห็ดเท่ามันนี่ก็ได้สำนีแล้วพี่น้องว่าดอกเขาหน่อยโพด เลยบ่เก็บเอาเด้อครับเอาสำนีแหละ ดอกเขาหน่อยเกินเอาไว้มื้อหลังค่อยไปเก็บเอาถ้าใหญ่สำนีสิเก็บเอาอยู่พี่น้องนี่ นี่หมู่นี้มันก็จากน้อยๆอยู่ก็เลยบ่เก็บเอาเด้อครับแต่เก็บเอาก็ได้หลายอยู่ดอก เดี๋ยวไปเฮ็ดเมนูต่อพี่น้องถ้าเบิ่งว่าสิเฮ็ดเมนูหยังพี่น้องถ้าลุ้นเบิ่งครับผม เจอกันอยู่บ้านครับ